ครับลูกค้าที่ลูกค้าเห็นเนี่ยมันเป็นตู้ 18 นะ แต่กลาง 15 นะ เมื่อไหร่ควรใช้ 15 เมื่อไหร่ควรใช้ 18 เดี๋ยวเฮียจะมาบอกลูกค้าว่าเมื่อไหร่ควรจะใช้ 15 18 ลูกค้าก็มีเอาไปจัดงานเลี้ยง บ่อยๆ มีงานสังสรรค์ มีงานขึ้นบ้านใหม่ มีงานสงกรานต์งานจัดเลี้ยง หรือว่าไปรับจ็อบเป็นงานฮะ อย่างงานศพงานแต่งงานบวช อันนี้ต้องใช้ 18 อย่างเดียวเลยฮะ วันละ 4,000 5,000 3,000 อย่างเงี้ยต้องใช้ 18 อย่างโรงงานใหญ่ๆ มีสวน ก็ 18 ก็ดีฮะ 18 มันจะดังกระหึ่มฝ่าฮะ ลูกค้าที่ใช้ 15 แล้วถ้าเกิด ลูกค้ามีสถานที่ใหญ่ๆ โล่งๆ ท้องไร่ท้องนาเนี่ย ก็ใช้ 18 มันคุ้มฝ่าฮะมันซื้อมันลงทุนครั้งเดียวซื้อของพวกนี้ต้องซื้อให้จบฮะลูกค้า 15 15,900 ก็มี power ตัวหนึ่งปีตัวเหมือนกันนะ อย่าง 18 ก็ 15,900 เหมือน18 23,900 ก็จะได้ชุด 18 เสียงกลาง 15 นะ ก็ ต่อวันเนี่ยเดี๋ยวเฮียต้อยอยากคำนวณให้ดูว่า ต่อวันเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย360 365 วันนะปี365 วันตกวันเท่าไหร่ 15,900 นะชุด 15,900 นะ หารด้วยเท่าไหร่ 365 ก็ตกอยู่ 43 บาท นี่ชุด 15 2คูณ2นะ ตอนนี้ลูกค้าจำไว้นะตกประมาณ 43 บาท ถ้าชุด 23,900 ยังมี power ตัวหนึ่งปีตัวเหมือนกันนะ 23,900 23,900 นะ จะมี power ตัวหนึ่งปีตัวเหมือนกัน หารด้วย 365 วันดิ1ปีนะ 365 ก็ 65 ประมาณ 65 บาท เศษลูกค้าไม่ต้องไปดูมัน เศษตัดทิ้งไป 65 บาทกับเมื่อกี้ 43 บาท 43 บาทก็ตกวันหนึ่ง6 40 40 50 ตกวันก็ประมาณต่างกัน 20 บาทประมาณนะเฉลี่ย เศษนิดๆประมาณต่างกัน 20 บาท ต่อวันต่อปีนะถ้าลูกค้าฟังทุกวัน ฟังทุกวันเลย มันคุ้มกว่ากันเยอะฮะลูกค้าถ้า นานๆหลายๆปีนะลูกค้าต่างกัน 20 บาทเองประมาณ 20 นิดๆก็ 18 คุ้มกว่าลูกค้าจัด 18 ไปเลย คนใช้ทุกวันที่ต้อยว่าชุด 18 คุ้มกว่ากันเยอะเลยนะเพราะว่า 18เนี่ยมันเปิดเบาก็ได้ดังก็ได้เบามันเป็น 15 ก็ได้หรือว่าดังเป็น 18 ก็ได้หรือเบา ลูกค้าชอบขนาดไหนลูกค้าก็ปรับขนาดนั้น 18 มันได้ทั้งแรงทั้งเบาทั้งกลาง มันเพาะหมดฮะชุด 18 เบส4ใบกลาง4ใบมันไม่ใช่ชุด 4x4 นะ เป็นชุด 2x2 เป็น 18 แต่เฮียมาตั้งเปรียบเทียบว่าลูกค้าเลือกได้แล้วระหว่างถ้าลูกค้าซื้อชุด 2x2 จะเป็นออเดอร์6 2x2 ออเดอร์6ก็จะได้เบสนุ่มๆลอยๆลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าชอบเบสหนักๆ ก็เป็น BV ก็เป็น BV นะลูกค้าเปรียบเทียบให้ลูกค้าดูว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนไม่ใช่ชุด 4x4 ยกตัวอย่างเฮียต้อยอยู่ตรงกลางซ้ายขวาเนี่ยลูกค้าเลือกได้เลยแต่กลางเหมือนกันนะ กลาง4กลาง15 นิ้วแหลมจรวดเหมือนกันเบสก็ใช้ดอกตัวเดียวกันนะเบสก็18ตัวเดียวกันต่างกันที่ตู้ที่ผ่านๆมาเนี่ยลูกค้าเห็นแต่ชุด15ลูกค้าเห็นแต่ชุด15แต่ที่เฮียถ่ายให้ดูนะมันเป็นชุด18มันครบชุดเลยครบชุดก็มี power ปีอันนี้ไมค์นะอันนี้เครื่องไมค์เป็นไมค์ลอยคู่ ไมค์ลอยคู่ก็จะเป็นกล่องอลูมิเนียมเป็นไมค์ลอยคู่นะตัวนี้เป็นเครื่องของไมค์อันนี้เป็นรางปลั๊ก รางปลั๊กก็คือปลั๊กทุกตัวต้องมาอยู่ในนี้หมดนะแล้วก็เสียบไปเสียบสายแค่เส้นเดียวนะก็เปิดปิดสวิตช์ก็จะตัด อย่างเงี้ยลูกค้าก็เปิดปิดเลยฮะ ทุกตัวจะมาอยู่ในทุกตัวจะมาอยู่ที่รางปลั๊ก อย่างลูกค้าอย่างไฟรั่วไฟเกินไฟตก ตอนนี้ไฟตกมันทำให้เครื่องพัง เครื่องไหม้ได้ดอกขาดได้ ก็เบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะตัดหมดเลยฮะตัดระบบตัวนี้จำเป็นนะตัวนี้สำคัญเป็นหัวใจเลยนะรางปลั๊กข้างบนเนี่ย รางปลั๊กตัวบนนี่นะตัวบนนี่นะก็มันก็เหมือนกันอย่างเงี้ย มันก็เหมือนตลับไฟบ้านทั่วๆไปนี่แหละ ตลับไฟบ้านทั่วๆไปแต่อันนี้มันแพงกว่าดีกว่ามาตรฐาน มันจะมีเบรกเกอร์ตัดอยู่ที่ตัวปลั๊กรางไฟนะ จะเป็นมาตรฐานไปเลยอันนี้ก็คือทั่วๆไปตามบ้านใช้เวลาเสียบเข้าไปแล้วมันหลวมก๊อกแก๊ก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 มันทำให้ เครื่องเสียได้ทำให้เสียงสัญญาณสัญญาณมันก็ ถ้าเกิดเราไปเสียบอยู่ในระบบเขาเลยนะ ไอเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมันก็จะไม่มีแต่ว่าไฟเกินไฟอะไรมันก็จะตัดแต่ตัวนี้มันไม่ตัดฮะ อย่างไอ้ปลั๊กพวกนี้มันต้องไปพึ่งเบรกเกอร์บ้าน เบรกเกอร์บ้านเนี่ยลูกค้ากำลังสังเกตดูว่ามันตัดแบบไหน อย่างต้องให้ช็อตจริงๆนะ ช็อตจริงๆถ้าลูกค้ามีเบรกเกอร์บ้านอย่างเงี้ย มันถึงจะตัด ถ้าเกิดมันช็อตจริงๆเลยนะมันระเบิดอะไรระเบิดสักอย่างจริงๆมันไม่เหมือนกับรางปลั๊กที่โรงงาน ทางของระบบเขาเลยเอ๊ะทำไมต้องใส่ตู้ rack ด้วย คือใส่ตู้ rack มันยังมีความระเบียบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะลูกค้าอย่างเงี้ยไหม power ปีไมค์อยู่ในชุดเดียวกันแล้วก็เสียบสายแค่ไฟบ้านแค่เส้นเดียว เนี่ยอยู่ในชุดเดียวกันเลยนะจะยกไปไหนก็สะดวกครับลูกค้าอย่างตู้ rack เนี่ยก็จะเป็น นะ จะยกไปไหนลูกค้าก็มีหูเป็นหูเหล็กนะหูเหล็กยกคนเดียวตัวนี้ยกคนเดียวก็ได้นะลูกค้ายกไปไหนก็สะดวก ไม่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ใส่ตู้ rack อย่างนี้เดี๋ยวเชฟต้อยจะให้ดูว่าระหว่างใส่กับไม่ใส่มันต่างกันยังไงอย่างนี้ไม่ใส่ครับ อย่างตัวเนี้ยลูกค้าเห็นไหมลูกค้าถ้าเกิดไม่ใส่ ชุดนี้ก็เป็นชุด 2x2 เหมือนกันแต่เป็นชุด15 power คนละตัวนะ power 2ตัวเป็นสเตอริโออย่างเงี้ยไม่ใส่ถ้าไม่ใส่เนี่ยลูกค้าต้องมีสายอะไรเอาอะไรมารัดไว้มันกันมันตกกันมันเลื่อนฮะบางทีก็ มีลูกหลานก็บางทีเพื่อนเมาก็มา โดนนู่นโดนนี่พอสายตัวนี้หลวมนิดนึงก็ไม่ดังแล้ว ก็คิดว่าเครื่องเสียนะ อย่างเงี้ยหลวมนี่ก็ไม่ดังแล้วบางทีเมามาเตะสายมั่งอะไรมั่งมาโดนสายมั่งสายหลุดมั่งก็ทำให้เครื่องไม่ ทำให้เสียงไม่ดังแล้ว ก็คิดว่าเครื่องมีปัญหาแต่ถ้าเกิดอยู่ในตู้ rack เนี่ย ถ้าเกิดอยู่ในตู้ rack นะทุกอย่างมันจะอยู่ใน rack หมดอย่างเงี้ยลูกค้าดูนะถ่ายอย่างเงี้ยทุกอย่างจะอยู่ในตู้ rack หมดเลยลูกค้าเห็นไหมลูกค้าเสียบไฟแค่เส้นเดียวเองเนี่ย เสียบ อย่างนี้มาจากรางปลั๊ก เสียบแค่เส้นเดียวเองนะลูกค้าแล้วก็ทุกอย่างจะอยู่ในตู้ rack หมด จะเมาจะอะไรอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ในของมันอยู่ในตู้ rack สายเสยไม่หลุดฮะลูกค้า เนี่ยมันดีตรงนี้ฮะลูกค้าจะดีที่ว่ามีความเป็นระเบียบ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะจัดให้โรงงานจัดเป็นชุดใส่ตู้ rack ตู้ rack ตัวนี้ 8U นะตู้ rack เนี่ยโรงงานทำเองหมดเลยเป็นตู้ rack 8U อันนี้เป็นครบเซตก็ ถ้าเกิดลูกค้าในชุด 23,900 ก็จะมี power ตัว pre ตัวเท่านั้นเองนะอันนี้เป็นชุดคาราโอเกะก็จะมีไมค์ นี่อย่างดีเลยนะ ก็จะมีรางปลั๊กจะมีตู้ rack อันนี้คือเป็นครบเซต เป็นคาราโอเกะร้องได้เลยฮะร้องจาก pre นี้ได้เลย แต่ถ้าลูกค้าเสริม mix ลูกค้าก็บอกแอดมินว่าจะเสริม mix เข้าไปด้วยถ้าเสริม mix เข้าไปแล้วเนี่ยเสียงมันก็ยังขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยฮะลูกค้าอันนี้จะเป็นชุดเริ่มต้นก่อนเป็นชุดคาราโอเกะฮะก็ถ้าลูกค้าจะไปร้องเพลงนะลูกค้ายัง งบประมาณงบยังไม่ถึงใช้ mix นะถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้ mix ตัว pre นี่ก็ร้องเพลงได้เลยนะเป็น pre คาราโอเกะอยู่แล้ว pre นี่ก็ร้องเพลงได้เลยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะอย่างเงี้ยเชื่อมต่อบลูทูธลูกค้าก็กดไปที่โหมดเลย กดไปที่โหมดนะลูกค้า ทางที่ตั้งค่าก็จะขึ้นไปกดเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะถ้าลูกค้า มีเปิดเพลงเป็น USB ลูกค้าก็เสียบเข้าไปได้เลยนะ ลูกค้าก็เสียบเข้าไปได้เลยทางแถวเนี้ยทางแถบเนี้ย ตรงหลังจากตรงนี้นะหลังจากปุ่มนี้คือปุ่ม balance ซ้ายขวาลูกค้าไว้ตรงกลางนะ พอหลังจากเนี้ยก็จะเป็นชุดของไมค์เลยของไมค์ก็ตัวนี้เป็น Echo ตัวนี้เป็น Effect ตัวนี้ก็ อันนี้ก็เป็นแหลม ตัวนี้เป็นกลางฮะตัวนี้เป็นแหลมแหลมฮะ volume ตัวนี้เป็นแหลมตัวนี้เป็นเบส เป็นเบส อย่าง volume 2ตัวนี้ ก็จะไมค์หนึ่งเป็นไมค์ตัวที่1นะฮะไมค์ตัวที่2ถ้าลูกค้าใช้ตัวที่1ลูกค้าก็ มาเร่งตัวที่1แล้วตัวที่2ก็ปิดไว้ถ้าลูกค้าใช้ทั้ง2ตัวลูกค้าก็เปิดทั้งค่อยๆปรับทั้ง2ตัวนะก็แถบนี้จะเป็นแถบของไมค์หลังจากนี้อยากจะ balance ลูกค้าต้องอยู่ตรงกลางนะระวังอย่าไปให้เด็กอย่าไปเล่นซ้ายขวานะมันจะดังข้างเดียวลูกค้าอันนี้เป็น volume อันนี้เป็น master ควบคุมเสียงทั้งหมดนะเอาไว้ลูกค้าไว้กลางตัวนี้เป็นเบสนะ3ตัวนี้เป็นเบสนะ3ตัวนี้เป็นเบส3ตัวนี้เป็นเบสนะตัวนี้เป็นกลางเอาไว้ที่เที่ยงก่อนก็ได้อันนี้เป็นแหลมตัวนี้จะเป็น volume เร่งเสียงนะ volume เร่งเสียงลูกค้าเวลาเร่งก็เร่งตัวนี้ถ้าลูกค้าชอบแหลมมากก็เพิ่มแหลมลูกค้าชอบกลางมากลูกค้าก็เพิ่มกลางลูกค้าชอบเบสมากลูกค้าเพิ่มไปลดไปนะก็3ตัวที่เป็นเบสโรงงานเฮียต้อยทำไมไม่เบส18ทำไมเอากลาง12ไม่ได้เลย ทำไมต้องเอาเป็นกลาง15แล้วเบส18เดี๋ยวเฮียต้อยจะ แนะนำลูกค้ามันก็ได้เหมือนกันฮะลูกค้าถ้าเป็นกลาง12เบส10เบส18มันก็ได้เหมือนกันแต่เฮียต้อยก็ไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้าทำแบบนั้นเพราะว่าเวลาลูกค้าเปิดเบสแรงๆอ่ะ เบสเนี่ยบางทีมันจะไปกบกลางเบสมันบุ้มเนี่ยมันจะไปกบเสียงกลางฮะเพราะกลาง12ตอนนี้เรากลาง15เนี่ยพอกลาง15เนี่ยกลางมันก็ออกได้เสียงพุ่งเสียงแรงฝ่าเบส18มันก็ยังไม่กบกลางฮะเฮียต้อยก็เคยทดสอบให้ลูกค้าฟังที่โรงงานแล้วว่าลูกค้าส่วนใหญ่ว่าทำไม จะเอาเสียงกลาง12แล้วเบส18เฮียต้อยก็มาลองให้ลูกค้าดูว่ามันได้ไม่ได้มันเป็นเพราะอะไร ก็ต้องลองให้ลูกค้า ฟังเลยว่าทำไมมันถึงไม่นิยมให้ใช้เอาเป็นกลาง15เบส18มันก็จะได้มาตรฐานของเขาเลยฮะสายโรงงานเนี่ยก็จะมีไป4เส้น สายโรงงานสายลำโพงนะจะมีให้ลูกค้าไป4เส้น ถ้าลูกค้าสั่งทางออนไลน์นะจะแพ็คไป4เส้นอย่างนี้นะ ลูกค้า4เส้น2เส้นเนี่ยลูกค้าก็เอากลางมาพ่วงกัน กลางมาพ่วงกันรูไหนก็ได้นะเอากลางมาพ่วงกันเบสพ่วงกันแบบที่เฮียต้อยทำอย่างเงี้ย แล้วก็อีก2เส้น อีก2เส้นก็เส้นหนึ่งก็ไปเข้ากลางนะอย่าง18เนี่ยพอถ้าเกิดต่อไปเนี่ยเส้นหนึ่งเนี่ยไปเข้ากลาง รูบนนะ รูบนไปเข้ากลางรูล่างจาก power เนี่ยรูล่างจาก power นี่นะ รูล่างจาก power เนี่ยเอาไปเข้าเบส เอาไปเข้าเบสถ้าเกิดเป็น rack นะทางโรงงานจะต่อไปให้ลูกค้าเลย จะเสียบต่อไปให้ลูกค้าให้เรียบร้อยเลยถ้าลูกค้าสั่งเป็นชุดอย่างนี้นะ อันนี้คือสายสัญญาณ สายสัญญาณเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าจะไปต่อเองนะลูกค้าต่อแบบเนี้ยลูกค้าถ้าเกิดไม่เอา rack นะไปต่อเองนะ สายสัญญาณเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าเอาสายลำโพงนะอย่าง power ตัวนี้36นะลูกค้าเอารูล่างนะรูสเปคคอนนะรูล่างมาไว้เบสรูบนไว้กลางนะ สลับสายสัญญาณนะไฟกันนะสายสัญญาณนะลูกค้าจะต้องไฟมาเข้าปีเนี่ย นะไปเข้าลูกค้าต้องไฟกันนะไฟกันนะอันนี้ก็จะเป็นเบสและอันนี้ก็จะเป็นกลาง กลางก็จะมาเข้านี่เบสก็จะมาเข้านี่ลูกค้าต้องสลับสายสัญญาณแต่นี่ก็จะเป็นเสียงกลางข้างบนละ มันก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยที่เฮียถ่ายให้ลูกค้าดูเนี่ย มันเป็นโครงปั๊มนะลูกค้าโครงปั๊มดอก18นะเป็นโครงปั๊ม1,000 วัตต์เสียงกลางก็เป็น400 วัตต์400 วัตต์เสียงกลาง15นิ้วเหมือนกันทุกอย่างดอกทุกตัวเป็นแบรนด์นากาชินะ แหลมจรวด300 วัตต์แม่เหล็ก150นะแหลมแม่เหล็กใหญ่ๆ โครงระหว่างโครงหล่อโครงปั๊มต่างกันอย่างฮะโครงหล่อโครงปั๊มต่างกันอย่างเดี๋ยวจะต้องไปถ่ายให้ดู อย่างโครงปั๊มเนี่ยแม่เหล็กเท่ากันนะ220โครงปั๊ม1,000 วัตต์แต่โครงหล่อ1,200 วัตต์ แม่เหล็ก220เท่ากันแต่แม่เหล็กปัญญาแต่โครงสร้างมันต่างกันนะ ถ้าเกิดลูกค้าเปลี่ยนเป็นโครงหล่อ โครงปั๊มมันก็จะออกแบบปั๊มถ้าโครงหล่อมันจะออกอย่างนี้มันประเภทบุ้ม ขึ้นสมองขึ้นตามเส้นผมไปเลยนะ เบสหนักๆมันต่างกันตรงนี้ฮะเบสหนักกับเบสธรรมดาเบสหนักไอ้โครงหล่อมันจะขึ้นสมองไปเลยฮะอย่างโครงปั๊มมันยังไม่ขึ้น มันแค่จะเจ็บอกขนาดนั้นน่ะปั๊มเจ็บอกอย่างนั้นน่ะตอนนี้ลูกค้าจะเปลี่ยนโครงปั๊มโครงหล่อส่วนใหญ่ตอนนี้ลูกค้าก็เกือบทั้งร้อยเปลี่ยนเป็นโครงหล่อกันหมดถ้าลูกค้าไม่ได้คิดมากไม่ได้อะไรมากนะโครงปั๊มมันก็ใช้ได้ นะยายต้อยก็บอกเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆถ้าลูกค้าไม่ได้คิดมากนะ โครงปั๊มมันก็ใช้ได้แต่ลูกค้าชอบเบสหนักๆก็เปลี่ยนเป็นโครงหล่อโครงหล่อเบรกมันได้เบรกหนักเท่านั้นเองนะลูกค้าถ้าโครงปั๊มนะ มันจะเป็นแค่โครงสร้างโครงปั๊มมัน จะเป็นเหล็กปั๊มนะเป็นเหล็กปั๊มขึ้นรูปขึ้นมาก็แบบเดียวกับปั๊มฝารถยนต์นะแบบปั๊มกับ ประเภทรถยนต์ ประตูรถยนต์อะไรเงี้ยประเภทนั้นแหละโครงปั๊มเป็นเหล็กปั๊มอย่างเงี้ยขึ้นรูปแม่เหล็กก็220นะ อันนี้1,000 วัตต์นะแม่เหล็ก200แม่เหล็กเท่ากัน220แต่ความตัวนี้จะบางกว่าโครงปั๊ม1,000 วัตต์นะแต่ถ้าเป็นโครงหล่อ แม่เหล็กเท่ากันเหมือนกันนะแต่โครงสร้างจะไม่เหมือนกันวัตต์ก็จะสูงกว่าเป็น 1,200 วัตต์ละเป็นแบรนด์นากาชินะดอกทุกตัวต้องเป็นแบรนด์นากาชิหมดนะลูกค้าโครงมันจะเป็นโครงสร้างแหละ อันนี้จะหล่อขึ้นมาฮะ งานหล่ออันนี้จะเป็นหล่อขึ้นมาเป็นรูปเหล็กแม่เหล็กก็จะหนากระดาษก็ต่างกันนะอันนี้ก็จะได้ความทนทานความหนักแน่นขึ้นสมองก็เปรียบเทียบให้ดูนะลูกค้าเนี่ยลูกค้าลองเปรียบเทียบดูนะราคาก็ต่างกันโครงหล่อก็เพิ่มไป 1,200 บาทฮะลูกค้าอย่างที่ลูกค้าเห็นเนี่ยเป็นชุดคาราโอเกะนะ ทั้งชุดเลยนะ 33,900 นะทั้งชุดเลยลูกค้าก็จะได้ power ปรีไมค์อย่างดีนะฮะไมค์ก็เป็นกล่องอลูมิเนียมไมค์ลอยคู่นะจะมี2ตัว ไมค์ลอยคู่ <coughs> อันนี้เป็นเครื่องของใหม่แล้วก็จะมีรางปลั๊ก จะมี rack 8U นะ แล้วก็จะมีตู้เบสโค้งปั๊มนะ2ใบเสียงกลาง400วัตต์ จะเป็นชุด 33,900 ก็ 33,900 จะเป็นชุดที่ลูกค้าเห็นนี่เลยเป็นกล่องอลูมิเนียมไม้ลอยคู่ไม้ก็อย่างดีเลยนะไปร้องคาราโอเกะ แต่ก็ 33,900 นะคือลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะ ลูกค้าชุดอย่างชุด18เนี่ย 4x4 2x2 15 4x4 นะลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะ ก็ค่าขนส่งยังไงก็ลูกค้าก็ตกลงกับแอดมินนะ 33,900 นะลูกค้าเป็นชุด 2x2 นะ ชุด 2x2 คือตู้เบส2ใบแต่ลูกค้าเลือกได้นะเอาเบส BV ก็ได้เบสออเดอร์6ก็ได้นะ ลูกค้าเลือกได้ก็ถ้านุ่มๆก็ต้องเป็นออเดอร์6ครับร้องเพลงคาราโอเกะก็ต้องเป็นออเดอร์6ถ้าเกิด ชอบหนักๆก็ต้องเป็น BV ลูกค้าได้ตู้เบส2ใบเสียงกลาง400วัตต์15นิ้ว2ใบนะ ในชุด 33,900 ก็จะเป็นชุด 2x2 ก็จะเป็นชุดเนี้ย ตู้ rack power ปีไม้หลังปลั๊กพร้อมสายเลย พร้อมสายยาว2เมตรนะลูกค้า4เส้นทุกอย่างโรงงานต่อให้เป็น ต่อไปให้เป็นเรียบร้อยเลยไปถึงก็เปิดได้เลย 33,900 ไม่รวมค่าขนส่งนะ ก็รับประกัน1ปีรับประกันเฉพาะเครื่องนะลูกค้าแต่ดอกไม่รับประกันนะคือถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นโครงหล่อ เบสนะเฉพาะตู้เบส18อ่ะ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นโครงหล่อนะดอกละเพิ่มไปอีก 1,200 บาท2ดอกก็ 2,400 จากราคาในชุดเนี่ย 33,900 นะลูกค้าถ้าเปลี่ยนเป็นโครงหล่อในชุดนี้ 33,900 จะเป็นโครงปั๊มนะลูกค้า จะเปลี่ยนเป็นโครงหล่อลูกค้าก็บวกไปดอกละ 1,200 2ดอกก็ 2,400 2ดอกก็ 2,400 นะ ก็เท่ากับอันนี้ลูกค้า 36,300 ลูกค้าก็จะได้เป็นโครงหล่อละ 36,300 นี่ก็ราคานี้ไม่รวมค่าส่งนะ ก็มีส่งถึงหน้าบ้านเหมือนกันแต่ไม่รวมค่าส่งนะครับ